ในที่สุดเราก็มาถึงนะครับ อนุสรณ์สถานนาวิกโยธินที่อิโวจิมา เป็นการปักธงที่ ในสมรภูมิ ที่หมู่เกาะอิโวจิมาในการรบในสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ รบกับพวกญี่ปุ่น ของเหล่านาวิกอเมริกัน ขณะที่ทำการปักธงนี้ยังมีการรบอยู่เลย ซึ่ง ภาพนี้เป็นภาพที่สอง ในการถ่ายนะครับ ซึ่งบุคคลเหล่านี้มีตัวตนจริง แล้วก็ได้เสียชีวิตไม่ได้กลับอเมริกานะครับ เสียชีวิตที่เกาะอิโวจิมา ถือว่าสุดยอดแล้วที่ เราได้มากัน ที่อนุสรณ์ วีรบุรุษรูปปั้นแห่งนี้ สุดยอดเลย เกียรติประวัตินักรบอเมริกันยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ดูจากรูปปั้นนี้ได้ ฮูล่า